แม่ลูก
แม่ไปแล้วดิ
เอาเปิดร้านเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ด้วย
อืม
มาแต่ละ
ไม่ใช่หรอก เอาก็เหน็บนี้
อะไรอะ
อืม
อะไรอะ
อืม
ไม่มีมีดเลย
ไม่มี
ไหนไม่มีมีดอะไร
อันนี้
อันนี้ไว้แขวน
อันนี้มีเปล่า
อืม
อัปปะปะ
อืม
ที่
เธอไปเซเว่นมากเกินไปวะวันพีฮะ
อันอันนี้ด
เธอีไปเซเว่นเยอะเกินไป
นะ
ครับ
ดีดี
ติดติดเหรอติดป้าป่าอ๋อไปเซเว่นเขาต้องติดติดใช่ป่ะเซเว่นหน้าหมู่บ้าน
ยิงหน้าผากอะ
ยิงสมอง ยิงสมองติดติดสมองกระจายยิงติดติดบ่อยๆ
อะไรไม่มีมีดเลย
เอามันไม่มันไม่ใช่เขียงลูกมันเป็นที่รองอันนี้มันเป็นที่ขายของ แปะแปะ
จื
เล่นอย่างเดียวทีเล่นอย่างเดียวไม่ช่วยอะไร
อาคู แม่เอานี่ออกไปก่อน ก่อนไปก่อน แม่เอานี่ออกไปก่อน
อยากขายค่ะอยากขาย มีตุ๊กตาตุ่นๆด้วยนะคะใครอยากซื้อคะมาเลยค่ะ
เอามาไปเอา
อ่าที่ขายของที่ขายป้าป๋าดิ ป้าป๋าซื้ออะไรคะลูกค้าซื้อสิคะอยากขายค่ะ
แม่น้ำไป
เอาไอ้นั้น
เอาอะไรคะไม่มีค่ะอันนั้นน่ะ
ไอ้นั้น
มันคือ
แครอท
แครอทค่ะอ่าฮะ
พริกหยวก
ช่าง พริกหยวกไหนคะพริกหยวกหยิบหยิบพริกหยวกสิ หยิบพริกหยวกอ่ะหยิบพริกหยวกนี่นี่พริกหยวกโอเคอ่ะช่างอือฮึ ช่าง อ่าฮะ พริกหยวกอ่ะช่างก่อนนะคะ ระวังอ่ะช่างช่างอ่ะฮะเอาอะไรอีกคะแค่นี้หรือเปล่าคะ อะไรคะชี้อ่ะไม่รู้ว่าจะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดค่ะ โอเคแค่นี้ใช่ไหมคะช่างค่ะคิดตังค์แล้วนะคะ กดติ๊ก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  เท่าไหร่หนึ่งพันบาทค่ะ เอาตังมาค่ะของไป ช่วงนี้ประหยัดถูกนะคะ ลดโลกร้อนค่ะโอเค
อะไรอ่ะ
อันนี้มะเขือเทศค่ะ อ่ามีของขายเยอะนะคะใครต้องการซื้ออะไรไหมคะ อ่าซื้ออะไรอีก
ไว้
เอาไว้ก่อนรอลูกค้าเรียกลูกค้าเรียกครับอยากขายครับ
อยากขายครับ
ซื้ออะไรดีคร
ครั
บั
บ
ผักสดสดจากสวนคร
ครั
บั
บ
ซื้อมาเลยครับ
ครับอย่างเดียวเลย
อยากขายอยากขาย
อยากขายอยากขาย
พ่อค้าอยากขายค่ะ
ค่ะ
จะเอานี้เหรอคะอ่ากล่องหนึ่งอ่าต้องตัวนี้ต้องยิง ยิงติดติด ยิงติดติด ติดติดอ่าตังขึ้นยังกดไปกดตัง no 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 บอใช่ยิงหัวเด้ยิงนี่ยิงนี่ มันไม่ใช่ปืนยิงวัดไข้ลูก มันเป็นปืนสแกนบาร์โค้ดยิง อ๋อขึ้นราคาแล้วติ๊ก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  ยี่สิบบาทจ้า อ้าวยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบยี่สิบ
เอ๊ะเอาไป
เอาตังมาค่ะลูก เอาตังมาด้วยจ้ะเอาของไปเอาตังมาจ้าลูกเอาของไปให้เขาลูกเขาซื้อแล้วเอาของไป โอเค เก็บตังค์
ครับ
ครับ
เนี่ย
อันนี้อะไรมันจะทำให้เด็กเรียนรู้ผักด้วยนะ ใช่ไหมลูกอันนี้คือแครอท แครอทสี
เจียจี
สีส้ม
ช่อง
orange
เล่น
yeah อันนี้พริกหยวกสี
ที
เขียว
เขียว
green
กิน
แม่ก็อาจจะโง่ภาษาอังกฤษหน่อยนึงรู้แค่นี้อันนี้คือบรอกโคลี
บุกเย่
สี
สี
เขียว
เขียว
ภาษาอังกฤษว่า green
กิน
เน้นๆหน่อยเราไม่รู้ว่าทำเป็น stress แบบว่าเวอร์เวอร์วังไปอันนี้อะไรกะหล่ำปีใช่ป่ะ ใช่กะหล่ำปีสีเขียว
สีเขียว
ภาษาอังกฤษว่า green
เกลือ
green
เลื
green อือหือ
เ
อันนี้ข้าวโพด
ย
กินซิเงียบๆ
เย่
<laughs> สี เหลือง
สีเหลือง
ภาษาอังกฤษว่า yellow
อีเวอ
yellow yellow สิลูก yellow อันนี้มะนาว ไว้บีบกิน บีบบีบใส่ส้มตำ สีเหลือง
เขียง
ภาษาอังกฤษว่าเมื่อกี้ที่แม่บอก yellow
เลอ
แม่พูดไปจำได้ปะ ได้ โอเค อันนี้สี อันนี้อะไรมะเขือเทศไหม
คือเท
ใช่ ภาษาอังกฤษ สีแดง สีแดง ภาษาอังกฤษว่ามันเป็นสีแดงอือฮะ
อ่อย
ว่า red red
เย่
red
เย่
โอเค ติดติดเนี่ยติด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 อ้าวไม่ใช่แล้ว
เย้หัวไหม
อ๋อ ลืมไป ติดติด
ยาจริง
เนี่ยก็ยิงยิงบาร์โค้ดติดติดอย่างงี้
ที่หัว
ติดติดติด โอเค ไว้ตั้งไว้ยิงบาร์โค้ดติดติดขายของเซเว่นเคยเห็นก็ที่เขายิงติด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 แล้วก็เก็บตังค์
เอาใหม่เอาใหม่เอาติ๊ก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 เอามาได้
ฮะ ติดติดเอาหมดเลย
ติ๊ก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 
โอ้มีมีน้ำอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่อ่ะ เออมีน้ำอะไรน้ำเยอะเลย อืม เอาอะไรลูกจะเอาอะไรอีกครับ
กับ
แล้วก็หัวอ๋อโอเคโอเค
เอาหัว
เออ
อันนี้เท้า
อ๋อ
หัวเท้า
หัวท้าย อันนี้มันไม่ใช่เรียกหัวอันนี้หัวอันนี้เท้า อันนี้อันนี้มันเรียกบนอันนี้ล่างอย่างนี้
เอาหัว
เอาหัวหัวท้ายหัวตูด
ไอ้ไอ้ ขา
ขาไหน ติดติดโอเคผ่าน ติดติด ติดติดบางอันเนี่ยวันนี้ไม่ต้องชั่งก็ได้เพราะว่าเขาชั่งมาแล้วเขาจะมีบาร์โค้ดเดี๋ยวแม่จะทำบาร์โค้ดมาให้ป่ะบาร์โค้ดยิงติดติด เหมือนที่บริษัทแม่ยิงติดติดอย่างเงี้ยเห็นแม่ยิงไหมติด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 ยิงเป็นบาร์โค้ดอ่ะ
มีเมียด้วย
อือฮึอือฮึ มันจะชั่งว่าอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่แถวห้างนะมันจะชั่งอย่างเงี้ย ชั่งนี่น้ำหนักเท่าไหร่เขาก็จะติดสติกเกอร์ ราคาน้ำหนักอะไรเงี้ยเท่าไหร่ติดติดติดเออแล้วก็เก็บเก็บ แล้วก็มากดติ๊ดมันจะขึ้น
เนี่ย
เอออย่างนั้นก็ได้เป็นที่สแกนก็ได้ติ๊ดอย่างเงี้ยไม่ต้องยิงก็ได้เออเก่งจังเลย รู้ได้ไง ฮะอะไรครับ
เอาปาก
อืม
เอาปากเอาปาก
เอาปากอะไร
ปากขวด
ฮะ
ปากขวด
ปากขวด
ปากขวดแปลว่าอะไร พูดงงพีทพูดงงว่าปากขวดคืออะไรครับ
ปากขวด
อ๋อ อ๋อใส่ซอสใส่ซอสอ๋อโอเคเปิดขวดเปิดฝาขวด อ๋อเขาจะใส่ซอสเปิดฝาขวดแล้วใส่ซอสแล้วเขาก็จะกินสดๆอ๋อ โอเค ให้แม่กินเหรอ โอเคไม่ไม่ไม่อร่อยมาก อ๋อเป็นซอสเขาเปิดขวดเปิดฝาขวดเพื่อเทซอสอ๋อคล้ายๆพิซซ่าเหรอ
อาพิธา
เหรอ
อาเดีย
อ๋อ อะไร
อันน้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้ม อ๋อสุกี้ใช่ไหม
ติ๊กกี้
โอเคไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขากินอะไรนะ หมูกระทะ บอก
ไม่ได้หมูกระดา
บอก อ๋ออะไรคะ
ไง
อ๋อ โอเคโอเคซอสเหรอ
ทอด
อ๋อซอสซอสจิ้มอืม อืมคิดตังค์เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ อ๋อโอเค
หนูเป็นคน
หนูเป็นคนขายแม่เป็นคนซื้อใช่ไหมอ่าโอเคอ่ะ อ่ะแลกกัน โอเคโอเคแม่ก็เอาอันนี้ทำข้าว ทำแคแครอทกินไหมแครอทกิน
กิน
ใช่เหรอกินเหรอกินผักไหม หนูกินอะไรครับกินผักไหม
กินไก่
อ๋อกินผักแข็งแรงไหม แข็งแรงแข็งแรงเหมือนอะไรครับ
เก่งเก่ง เก่งเหลือ
แข็งแรงเหมือนตัวใหญ่ๆเหมือนใครนะ
ตัวใหญ่เลย
อ๋อปิดร้านแล้วมืดแล้วเหรอปิดร้านแล้วอ่าปิดร้านแล้วบ๊ายบา
เหรียญ
ย
เหรียญเหรียญ
นะ อ๋อตังลูกไม่เหรียญเหรียญ อ๋อที่เก็บตังค์นี้พอพอเจ็บแล้วเราก็จะเก็บใส่ในนี้
เอาไปก่อน
นี่เก็บใส่ในนี้เนี่ยมันมีมันมีได้เนี่ยนี่มันเก็บในนี้ได้นะเนี่ยตังค์เนี่ยตังค์เก็บในนี้ได้ จะได้ไม่หายโอเค มันก็ประกอบเอ้ยมันเอาออกได้นะเนี่ย นี่ก็ดึงออกได้ เดี๋ยวที่เดี๋ยวไม่ดีนี่ไง เดี๋ยวดึงอันนี้ออกถ้าเราจะเก็บเลิกเล่นใช่ป่ะมันก็จะประกอบได้นี่ เนี่ยแล้วก็เก็บใส่ในนี้ นี่เดี๋ยวแม่จะให้ดูนี่เขาจะพอเราเลิกเล่นใช่ป่ะก็เก็บใส่ในนี้ นี่ เดี๋ยวสิ ก็ต้องดึงอันนี้ออกนิดนึง อือฮึ ประมาณนี้
อันนั้นออกด้วยปีกมันอะ
อ๋อมีเด็ดปีกปีกด้วยปีกด้วย ลืม เดี๋ยว อืม อือฮึนี่
กล่องอะ
อืม
กล่องอะ
กล่องไหนคะ
นั่นไงวางอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิคนปิดเดี๋ยวก็ปิดตาม อืม อย่างนี้ปิดอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องเอาของเข้าไปโอเคแล้วก็ไปเล่นไหนก็ได้พกพาอ่ะลองลองพกพาดิ ได้ไหม โอเคเลิศบ๊ายบายโอเคไปช้อปปิ้งว้าว บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแจ๊ะแจ๊ะ
นี่เสร็จแล้ว
ค่ะ
นี่เลย
ขี่รถแล้วอ๋อปิดร้านแล้วบ๊ายบาย